เมื่อถึงเขตชานเมืองริมทะเลของเทียนจิน ลี่หลิวได้พบว่ามีชาวบ้านน้อยใหญ่หาของทะเลมาวางขายกันเกลื่อนกลาด อย่างเช่นปลาชนิดต่างๆ ทว่าไม่มีปลาหมึกหรือกุ้งปู ซึ่งระหว่างทางผู้นำชุมชนอย่างป่ายเคอได้บอกกล่าวกับนางแล้วว่า คนส่วนมากนำหอยนางรมมากินสดกัน เพราะมันสามารถเพิ่มกำลังวังชาได้ดี แต่ก็มีเพียงคนส่วนน้อยที่นิยมกินกัน ลี่หลิวจึงพอเข้าใจว่า คนที่นี่ยังไม่ได้ลิ้มลองเมนูอีกมากมาย เมื่อลี่หลิวลงจากรถม้า นางก็เดินตรงไปที่ร้านขายหอยนางรม และถามไถ่ตกลงเรื่องราคากันจนเสร็จสิ้น จึงกวักมือเรียกป๋ายรุ่ยฉี เพื่อให้นำรถม้ามาใส่หอยนางรมที่มีน้ำหนักมากกว่าห้ากิโล จากนั้นพ่อค้าก็ยกตะกร้าขึ้นหลังรถม้าให้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ลี่หลิวกล่าวขอบคุณสำหรับข้อมูลที่นางได้รับมา ทำให้นางมีรอยยิ้มอย่างผ่อนคลายประดับบนใบหน้าดวงเล็กๆ ต่างจากสีหน้าของป๋ายเคอที่ถูกพ่อค้าแอบมองจนเขาหน้าแดง พ่อค้าคงไม่คิดว่าท่านผู้นำหมู่บ้านจะกินมันเข้าไปหรอกใช่ไหม ท่านพี่ ท่านดูแม่น้ำสีฟ้าครามนั่นสิขอรับ มันงดงามเหลือเกิน ข้าเห็นคลื่นลมพัดมา แล้วน้ำก็ยกตัวขึ้นสูงตามแรงลม ก่อนจะพัดมาเป็นระลอกคลื่นหลายอัน ทั้งน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยขอรับ มันช่างน่าอัศจรรย์นัก ลี่เฉินมองเห็นคลื่นน้ำที่พัดกระทบชายฝั่ง ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจไปกับภาพและเสียงคลื่นที่เขาได้เห็นเป็นครั้งแรก เสียงหัวเราะเบิกบานรื่นหูของเขามันช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังยิ่งนัก ระหว่างทางที่หาที่พัก เจ้าเล็กเห็นสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยได้เห็น และคอยถามท่านลุงไปเคอ และเรียกพี่รองของเขามามองดูนั่นนี่อย่างตื่นตา เดี๋ยวได้ที่พักแล้วเราค่อยไปเก็บหอยกัน ข้าได้ข้อมูลมาจากร้านแผงลอยเมื่อครู่มาว่า มีหาดหอยอยู่ฝั่งตรงนั้นด้วย ลี่หลิวชี้นิ้วไปตามทิศตะวันออก ตรงข้ามกับแสงพระอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยไปตามทิศตะวันตก พ่อค้าคนเมื่อครู่บอกข้าว่า อันที่จริง หอยพวกนี้มีที่หาดอีกจำนวนมาก เพราะข้าต้องการจะเก็บมันด้วยตนเอง เขาจึงได้บอกกับข้าที่เป็นคนต่างถิ่น เขาคงคิดว่าข้าแค่อยากลองจับมันด้วยตนเอง และไม่ได้คิดเลยว่าข้าอาจจับหอยของพวกเขาไปมากเพียงใด มิติจ๋า เจ้าช่างเป็นสิ่งวิเศษจริงๆ ข้าจะหาเก็บหอยกุ้งปูและสาหร่ายใส่เข้าไปในนั้นให้ได้มากที่สุด เท่าที่ข้าจะทำได้เลยล่ะ ดังนั้นข้าจะต้องพาน้องชายตัวอวบไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อยแล้ว ลี่หลิวพูดเสียงเบาเล็ดรอดออกมาตามลม พอได้เห็นที่พักเป็นโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างจากริมทะเลนัก นางและน้องเล็กพร้อมทั้งไปรุ่ยฉีที่ได้ห้องพักเดียวกัน พากันเอาเสื้อผ้ามาเก็บในห้อง แล้วแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงขายาวที่ถูกพับขึ้นมาเหนือเข่าและศอก ลี่หลิวบอกว่าหากทำเช่นนี้ เสื้อผ้าจะได้ไม่เปียกระหว่างเดินหาหอย ทั้งสามคนจึงจัดการเสื้อผ้าให้พร้อมเพื่อความสะดวก ก่อนที่จะไปเคาะประตูห้องข้างๆ เพื่อบอกว่า พวกเขาจะไปเก็บหอยริมทะเล ไปรุ่ยฉี เจ้าต้องดูแลน้องๆให้ดี ประเดี๋ยวข้ากับแม่ของเจ้าหายเหนื่อยจากการนั่งรถม้าแล้วจะตามเจ้าลงไป พวกเจ้าก็อย่าไปไกลกันมากนักล่ะ ขอรับข้าจะดูแลน้องๆให้ดี ไปรุ่ยฉีรับคำ ก่อนที่จะพาลี่หลิวและน้องเล็กของนางไปที่ชายฝั่งริมทะเล ข้าอยากได้ถังไม้ เราไปเอาถังไม้กันก่อนเถอะเจ้าค่ะ ลี่หลิวเอ่ยปากชวนไปรุ่ยฉีที่จับมือลี่หลิวไว้ยังห่วงใย ได้สิ ทั้งสามเดินอ้อมไปหลังโรงเตี๊ยม ไปรุ่ยฉีเดินไปหยิบถังไม้หลังรถกับลี่เฉิน ลี่หลิวรีบเข้ามิติเด็ดหัวผักกาดออกมาสองหัว และตักน้ำเทใส่ถังน้ำของทางโรงเตรียมที่เตรียมเอาไว้ให้ม้าของนางได้ดื่มกิน ก่อนจะรีบเอาถังเข้าไปเก็บ แล้วออกมาลูบหัวม้าสองตัวอย่างห่วงใย พวกเจ้าพักก่อนนะ ไว้พรุ่งนี้เช้า ข้าจะพาพวกเจ้าไปเดินเล่นริมชายหาด วันนี้คงเหนื่อยมากสินะ กินเยอะๆ พักให้มาก ลี่หลิวให้อาหารและพูดคุยกับพวกมันครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินไปหาปายรุ่ยฉีกับน้องชายที่ยืนกวักมือเรียกนางอย่างตื่นเต้น นี่เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเอามากๆสำหรับนาง ลี่หลิวต้องรีบโกบโกยผลประโยชน์ให้มากที่สุด นางกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปหาน้องเล็ก โดยมีมือน้อยๆของเขากางมือรอรับนางอยู่ ทั้งสามเดินไปตามชายทะเล เลาะไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ต้องยิ้มกว้าง เพราะหอยนางรมเกลื่อนกลาดไปทั่วพื้นทราย แทบจะกล่าวได้ว่า เปลือกหอยพวกนี้ทับถมกันจนมองไม่เห็นพื้นดินเลยก็ว่าได้ เร็วเข้า เราเจอขุมทรัพย์เข้าแล้ว ลี่หลิวปล่อยมือน้องชายแล้วแย่งถังไม้อันเล็กมาหนึ่งอันจากปายรุ่ยฉี ก่อนจะเดินก้มหน้าเลือกคัดสรรเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะๆใส่ถังไม้ แล้วแอบเอาเข้าไปเทในมิติครั้งแล้วครั้งเล่า จนบัดนี้ในมิติได้มีภูเขาลูกเล็กๆที่เต็มไปด้วยหอยนางรมนับหลายพันตัว ก่อนหน้านี้นางบอกให้ไปรุ่ยฉีพาลี่เฉินไปจับปูริมโขดหินรอก่อน นางจึงใช้เวลาที่มีค่าให้คุ้มกับการเดินทาง นางเดินเลาะชายทะเลตามแนวโขดหินก่อน แล้วไปเก็บสาหร่ายทะเลมาได้อีกมาก สาหร่ายที่ถูกละลายพวกนี้มีมากจนนางอยากตะโกนเรียกชายสามผู้เป็นพี่ใหญ่มาช่วยนางเก็บ แต่ก็ได้แค่กัดฟันดังกรอด แล้วหยิบเอามีดสั้นออกมาตัดพวกมัน แล้ววางกองรวมกันในตะกร้า แล้วเที่ยวเข้าเที่ยวออกมิติเป็นว่าเล่น ไปรุ่ยฉีเห็นลี่หลิวเงียบหายไปนาน จึงอยากไปตามหานางอยู่บ่อยครั้ง แต่ลี่เฉินกลับบอกว่าอยากไปเที่ยวทางนั้นทางนี้ และลากเขาไปทุกทีจนเขาต้องตามใจ ก่อนหน้านี้ลี่หลิวได้กระซิบบอกลี่เฉินว่า นางจะไปหาของอร่อยและต้องไปคนเดียว ในระหว่างที่นางไป ต้องไม่มีใครตามไปกวน เพราะว่าหากคนไปเยอะ พวกมันจะวิ่งหนี เขาจึงคอยฉุดรั้งไปรุ่ยฉีไว้อย่างสุดกำลัง นับได้ว่าการเอาของอร่อยมาบังหน้าช่วยได้มากเลยทีเดียว ลี่หลิวใช้มือซ้ายจับลำต้นสาหร่าย มือขวาถือมีดตัดสาหร่ายอย่างชำนาญ จนตอนนี้ก็ได้มามาก นางเอาสาหร่ายทะเลชุดสุดท้ายใส่เข้าไปในมิติ แล้วเดินไปที่บ่อน้ำ ก่อนจะตักน้ำกินแล้วล้างหน้าน้อยๆ พอหายเหนื่อยก็รีบออกจากมิติ แล้วตรงไปเก็บหอยแมลงภู่ ต่อด้วยความที่นางตัวเล็ก มือเท้าก็เล็กตามไปด้วย หอยแมลงภู่ตัวอวบอ้วนค่อนข้างจะเก็บยาก นางจึงเดินออกจากโขดหิน แล้วช่วยสองหนุ่มมาช่วยนางงัดตัดพวกมัน คราใดที่พวกเขาเผลอ นางก็แอบดึงโขดหินเข้าไปในมิติ ด้วยความเหนื่อยล้า นางจึงตัดสินใจลองทำดู ปรากฏว่า นางสามารถนำหินที่เต็มไปด้วยหอยแมลงภู่และเพียงทะเลเข้าไปได้อย่างน่าทึ่ง จนตอนนี้นางมีแผนการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มในมิติเพิ่มมาอีกอย่างเสียแล้ว ข้าทนเหนื่อยอยู่นานกว่าจะเก็บพวกมันมาได้ หากรู้แบบนี้ แค่จับพวกมันแล้วย้ายเข้าไปในมิติก็ได้แล้ว แต่ถ้าหากข้าเอาเข้ามาเยอะเกินไป คนก็จะคลาแคลงใจว่าโขดหินที่มากมายหายไปไหน หรือฉันควรจะเดินไปจับทีละนิดทีละหน่อยกันนะ โอ้ย ทำไมฉันโลภมากแบบนี้นะ ลี่หลิวตะโกนเสียงดังในมิติและหายใจเข้าออกลึกๆ ก่อนจะออกมาจากมิติแล้วเดินออกมาจากโขดหิน ท่านพี่พอหรือยังขอรับ ลี่เฉินชี้นิ้วไปที่ทางไม้ที่เต็มไปด้วยหอยแมลงภู่อย่างภาคภูมิใจ หากทำสำหรับกินวันนี้มันก็มากพอแล้ว แต่หากจะเอาไปทำขาย แค่นี้มันไม่เพียงพอหรอกนะ ลี่หลิวปาดเหงื่อด้วยไหล่ซ้าย พร้อมส่งยิ้มให้น้องชายตัวท้วมของนางอย่างเอ็นดู หากเจ้าต้องการมันมากกว่านี้ เราสามารถหาคนงานมาเก็บเกี่ยวพวกมันได้ และยังสามารถจ้างวานรถม้าไปส่งที่เมืองหลวง มันคงไม่เสียอีแปะมากมายหรอก จริงด้วย เหตุใดข้าไม่จ้างคนมาช่วยเก็บของพวกนี้ แล้วจ้างรถลากขนส่งไปเล่า ท่านเหมือนเทพที่ชี้ทางสว่างให้ข้าเลยเจ้าค่ะ ขอบคุณท่านมากจริงๆ ลี่หลิวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่และกล่าวขอบคุณป๋ายรุ่ยฉีที่เตือนสตินางว่ายังมีวิธีนี้อยู่ด้วย ทีนี้ปัญหาที่นางคิดไว้ก็มีความกระจ่างขึ้นมาแล้ว การที่จะนำของออกมาจากมิตินั้นมันค่อนข้างยุ่งยาก เมื่อพวกเขาถามไถ่ถึงที่มาที่ไป พอไปรุ่ยฉีเบิกทางให้นางเช่นนี้ นางก็ยิ้มกริ่มอย่างพอใจ แค่ชาวบ้านได้เห็นของมากมายที่นางขนกลับไป ก็สามารถรอดจากสายตาอันน่าสงสัยพวกนั้นไปได้แล้ว การมีความลับแล้วต้องปกปิดให้มันมิด นี่ช่างยากลำบากมากเลยจริงๆ แต่หากข้าเปิดเผย ข้าก็ไม่ต่างจากตัวประหลาด เมื่อคิดได้ นางรีบวิ่งไปหาชาวประมงแล้วถามไถ่จนได้ความ ว่าพวกเขาสามารถช่วยนางเก็บหอยนางรม หอยแมลงภู่พร้อมขนส่งไปให้นางได้ด้วย นางแทบอยากกระโดดขึ้นฟ้าด้วยความยินดีปรีดา เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งราวห้าคนมาช่วยกันเก็บหอยทั้งสองสามอย่างใส่ตะกร้าจนเต็ม และเก็บสาหร่ายทะเลใส่ตะกร้าจนเต็มรถลากหนึ่งคันรถ ลี่หลิวกล่าวขอบคุณและจ่ายค่าแรงสำหรับการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้ไปตามที่พวกเขาร้องขอ นั่นก็คือคนละยี่สิบอีแปะ พวกเขาที่คุ้นชินกับทะเลอยู่แล้วจึงเก็บได้อย่างเร็ว งานนี้นางจึงใจดีให้ค่าแรงตามที่พวกเขาขอมา ในระหว่างทางที่พวกเขาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้นาง นางก็พาน้องชายและไปรุ่ยฉีออกมาตามล่าปูออสการ์ที่แอบซ่อนอยู่ตามมุมโขดหิน หลังจากที่มันขึ้นมาอาบแดด และแน่นอน นางแอบจับมันเข้าไปในมิติสามสี่ตัว เพื่อจะเอาไปเพาะเลี้ยง ขอบใจแม่นางน้อยมาก ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ท่านจะออกเดินทางช่วงใดหรือขอรับ ชายวัยกลางคนถามคืน ลี่หลิวก็ได้ตอบไปว่า ช่วงสายหลังอาหารเช้า พวกเขาจึงตอบตกลงและเอารถลากของพวกเขาไปฝากไว้ที่โรงเตี๊ยมที่นางพัก เพื่อที่จะได้สะดวกในการเดินทางในวันพรุ่งนี้ เมื่อเอารถม้ามาผูกไว้ พวกเขาห้าพ่อลูกจึงรีบกลับบ้านไปเพื่อเตรียมตัว ท่านพ่อ ค่าจ้างวานร้อยอีแปะมันมากถึงเพียงนั้น ท่านว่าแม่นางน้อยผู้นั้นจะมีอีแปะจ่ายเราเพิ่มอีกจริงหรือขอรับ นานจิน บุตรชายคนโตวัยยี่สิบถามผู้เป็นบิดาอย่างสงสัยว่า เหตุใดท่านจึงยอมรับงานที่ต้องไปถึงในเมืองหลวงเช่นนั้น และไม่ตรวจสอบดูให้ดีก่อนว่าจะได้ค่าจ้างจริงหรือไม่ ดูจากการแต่งกายที่เหมือนชาวบ้านธรรมดาของพวกเขา ยิ่งทำให้เขาหยุดคิดไม่ได้เลย เจ้าว่าเราเก็บหอยวันนี้เพียง สามสี่ ชั่วโมงก็ได้คนละยี่สิบอีแปะแล้ว จะมีสักกี่คนที่ยอมจ่ายเงิน เพราะหอยพวกนี้กันเล่า นานจ้านมองไปที่เงินอีแปะที่ได้รับมาที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารที่ผ่านการใช้งานมาช้านาน ด้วยเงินจำนวนนี้ทำให้เขาและครอบครัวอยู่ได้อีกหลายเดือนเลยทีเดียว และไม่มีใครเคยคิดที่จะเอาหอยธรรมชาติพวกนี้ไปทำอันใดเลย นางต้องมีความรู้อยู่บ้าง มิเช่นนั้นก็เป็นได้เพียงพวกบ้านรวย ถึงได้อยากได้ของทะเลแปลกๆไปมากถึงเพียงนี้ ข้าด้อยความรู้ไม่ทราบเรื่องนั้นหรอกขอรับ พ่อก็ไม่รู้เช่นกัน แต่เรานับว่าอะไรกันล่ะ ที่ได้เงินมากถึงเพียงนี้ แต่กลับยังต้องการมันเพิ่มอีกจากเด็กน้อยผู้นั้น หอยพวกนี้ไม่ได้มีราคา หากนางให้มาเพียงยี่สิบอีแปะก็ไม่เสียหาย ข้าบอกนางว่ายี่สิบอีแปะ แต่นางก็ให้มาคนละยี่สิบอีแปะเสียด้วยซ้ำ ไม่ใช่เราหรือที่กำลังเอาเปรียบแม่นางน้อยผู้นั้นอยู่ ข้าแค่อยากช่วยเอาของไปส่งให้คุ้มค่าเงินที่นางให้มาก็เพียงเท่านั้น นานจ้านยิ้มบางให้บุตรชาย หนึ่งอีแปะนี้สามารถซื้อหมั่นโถไส้เนื้อได้หนึ่งลูก แต่นี่นางให้มาถึงร้อยอีแปะเชียวนะ คนที่มีน้ำใจถึงเพียงนี้ เหตุใดเราจะไม่แทนคุณกันเล่า ท่านพ่อข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่เห็นแก่เงิน แม้นบ้านเราจะจน แต่เราก็จะไม่เอาเปรียบใคร และไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเราเช่นกัน ดี ดีจริงๆที่เจ้าจำคำของแม่เจ้าได้ หานจ้านตบไหล่บุตรชายอย่างปลอบโยน ตั้งแต่ภรรยาจากไป เขากับลูกๆทั้งสี่ก็อยู่โดยไม่มีแม่ให้ความอบอุ่น เขาที่เป็นพ่อทำได้แค่หาเงินเก็บของทะเลตามที่ร้านอาหารสั่งมาเท่านั้น และส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาและไข่มุกใต้ท้องทะเล ซึ่งหากวันใดเขาหามาได้มากจากการใช้เรือเล็กๆของเขา จะทำให้ครอบครัวได้กินอิ่มไปหลายมื้อ แต่ครานี้เพียงแค่เก็บหอยทะเลที่ไม่ได้ดำน้ำเสี่ยงชีวิต มันนับว่าโชคหล่นทับเลยก็ว่าได้ เงินจำนวนนี้ซื้อข้าวได้หนึ่งกระสอบใหญ่ และมีเงินซื้อเนื้อผักเลี้ยงพวกเขาได้อีกเป็นเดือน ทำให้เขาตื่นเต้นจับใจที่ได้เจอกับแม่นางใจบุญเช่นนี้ ท่านพี่ขอรับ พรุ่งนี้เราอยู่เล่นอีกหน่อยได้หรือไม่ เสียงเทียนดับลง แต่เจ้าก้อนกลมนอนไม่หลับขยับตัวไปมา และสุดท้ายก็เอ่ยปากถามผู้เป็นพี่รองอย่างอดไม่ได้ ฮือ เจ้าน่ะห่วงแต่เล่น ไหนใครบอกจะดูแลพี่รองอย่างดีเล่า ข้าดูแลท่านพี่ดีมากเลยนะขอรับ จริงๆนะ ลี่เฉินใช้ขางน้อยๆอวบๆ เกยไหล่พี่สาวพร้อมทำตาปริบๆอ้อนวอน จนนางต้องเอ่ยปากรับคำว่า จะให้เขาได้เล่นน้ำก่อนกลับหนึ่งชั่วโมง ใครบอกให้สายตาของน้องเล็กมีเสน่ห์และขี้อ้อนถึงเพียงนี้กันเล่า ถ้าเป็นท่านพ่อได้เจอกับลูกไม้นี้เขา เขาคงพาเจ้าเล็กลงไปเล่นน้ำตอนนี้เลยกระมัง นอนได้แล้ว เจ้าอย่าเสียงดังไป เห็นหรือไม่ว่ารบกวนพี่ไปรุ่ยฉี ลี่หลิวชี้มือน้อยไปที่ด้านหน้าเตียงที่ตอนนี้อยู่กันสามคน เจ้าเล็กนอนตรงกลาง ส่วนนางนอนชิดด้านใน แขนข้าคงไม่ชาอีกกระมัง เพราะน้องเล็กชอบนอนหนุนแขนเป็นที่สุด ข้าคงต้องหาซื้อผ้าแพรสักผืนใหญ่มาทำเป็นหมอนข้างให้เขาเสียแล้ว งั้นข้านอนนะขอรับ ลี่เฉินส่งเสียงกระซิบเบาๆเหมือนสายลมข้างหูผู้เป็นพี่ก่อนจะหลับตาลง วันนี้ข้าพลาดมากที่ทำอะไรด้วยตนเอง จนลืมไปว่าข้าสามารถจ้างวานคนมาช่วยข้าได้แท้ๆ นี่ข้าเปลืองแรงไปมากจริงๆ มือน้อยๆของข้าผ่านการเข้าครัวมาอย่างหนัก แถมยังต้องมาตัดเส้นใยของหอยที่หนาอยู่นาน จนมือข้าได้แผลกลับมามากเลยทีเดียว ลี่หลิวยกมือบางขึ้นดู ทว่าในความมืดมิด มีเพียงแสงคบเพลิงที่เล็ดรอดเข้ามาเล็กน้อย ทำให้นางเห็นภาพไม่ชัด ลี่หลิวจึงวางมือทาบกับหน้าท้องน้อยๆ แล้วหลับไป ไปรุ่ยฉีแกล้งหลับตา แล้วหายใจสม่ำเสมอ พอรู้ว่าคนรอบๆพากันหลับ เขาถึงได้นอนหันหน้ามาทางลี่หลิว นับว่าข้าใช้บุญเก่าที่สะสมไว้ได้คุ้มค่า ทั้งได้เปิดหูเปิดตากับการเก็บหอยปู มื้อเช้ายังมีแม่นางน้อยนึ่งหอยแมลงภู่ และทำน้ำจิ้มรสเลิศให้ข้าได้กิน ปูตัวใหญ่ที่นางจับมาได้ก็นำมานึ่งด้วยเช่นกัน ถึงมันจะกินได้เพียงแต่ขา แต่รสชาติมันยังคงติดอยู่ที่ปลายลิ้นของเขา ขนาดคนครัวของทางโรงเตรียมที่นางไปยืมห้องครัวเพื่อใช้ทำอาหาร ยังต้องยอมรับว่ารสมือของนางช่างเย้ายวนใจมีเสน่ห์จนน่าหลงไหล ถึงพวกเขาจะได้รู้ว่าหอยแมลงภู่กับปูสีส้มขายาวสามารถกินได้ แต่ลี่หลิวก็ไม่ได้เปิดเผยถึงขั้นตอนหรือวิธีการทำแต่อย่างใด ให้พวกเขาได้รับรู้เลย เพราะตอนที่นางเข้าครัวไปทำอาหาร นางได้ขอให้พวกเขาออกจากครัวมาก่อน ถึงพวกเขาไม่ได้ลิ้มลองรสชาติ แต่ด้วยกลิ่นที่หอมหวนจนน้ำลายไหล นั่นก็สามารถบอกได้อย่างดีเลยว่า มันต้องอร่อยมากๆ พอเห็นท่าทางการกินของทุกคน ยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใจได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ข้าไม่อาจคาดการได้เลยว่า ภายหน้านางจะก้าวข้ามจุดนี้ไปอีกไกลสักแค่ไหน แต่ข้าสามารถบอกได้เลยว่า นางจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และข้าก็ไม่รู้ว่า คนที่ไม่มีสกุลใหญ่ หรือความมั่งคั่งเลยจะอยู่ในสายตาของนางได้หรือไม่ในอนาคต แต่ข้าโชคดีที่ได้ร่วมงานและได้รับความไว้วางใจจากนางมากมายเช่นนี้ ท่านพี่มาครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะเจ้าคะ ปายห่าวเย่ที่กำลังจะเข้านอนเอ่ยกับสามีด้วยใบหน้าระรื่น ใช่ ข้าก็ไม่ได้คาดการเอาไว้หรอก แต่มันจะเป็นความทรงจำที่ดีของครอบครัวเรา ทั้งที่พักอาหารการกิน ข้าถือว่าเปิดโลกกว้างให้ข้ามากเลยทีเดียว แม้แต่พ่อครัวยังเดินมาถามเลยว่า ต้องทำเช่นไรถึงจะรู้วิธีจัดการหอยหรือปูพวกนั้น แต่จะว่าไปแม่นางน้อยถือว่าใจแข็งมาก นางเพียงแค่ยิ้มอ่อนและไม่เปิดปากบอกพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ปายเคอคิดถึงช่วงเวลาที่ทานอาหารแสนวิเศษ แล้วมีพ่อครัวมายืนออ และคอยถามอย่างอยากรู้อยากเห็น แต่ทว่าแม่นางน้อยกลับใช้ความเงียบ และรอยยิ้มแทนคำตอบ จนพวกเขาล่าถอยไป แต่ก็แน่ล่ะ ขั้นตอนวิธีการของตนที่ใช้หาเลี้ยงครอบครัว ใครกันจะยอมเฉือนเนื้อตัวเองเล่า หากเป็นข้า ข้าจะรีบกอบโกยผลประโยชน์ให้มาก ก่อนที่จะเปิดเผยมันออกมา หากเป็นเช่นนั้น ถึงจะได้รับกำไรอย่างมหาศาล